โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เกม Kamen Rider Super Climax Heroes นะครับ อันนี้จะเป็น part ที่ สิบสอง แล้วนะครับ กับเกม Masked Rider นะครับ เอ่อ ก็เหลืออีก น่าจะเหลือแบบอีกนานเลยนะครับ ที่เราแบบจะปลดตัวละครหรือปลดด่านอะไรเงี้ยครับ ถ้าไม่ตรงถ้าไม่ตายอะไรประมาณนี้นะครับ หรือ อ่า ร่างอะไรเงี้ย ร่างสุดยอดร่างอะไรนะครับ โอเค เราก็มาเล่น อันนี้กันเลยฮิบิกินะครับ เป็น Masked Rider ที่ผมโคตรอันนี้เลยครับ เฮ้ย อ๋อ ไอตัวนี้ที่มันเป่าไว้นั่นได้ดีกว่า ฮิบิกิ อันนี้มันเหมือนแฝดเลยครับ หน้าตาคล้ายๆกันอยู่ หน้าตามันเหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะเป่าแตรครับ ไม่ใช่ดิ ทำเป็ด เออ อันนี้ก็น่าจะมือกลองครับ มือกลอง เฮ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งวิ่ง ขอเวลานอกแป๊บนึง ขอเวลานอก เอามาครับ โอ้โห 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 แม่ง นี่ เอ้า มันยิงแค่ทีเดียวเองเหรอ เฮ้ย ผมว่า ผม ผมว่าผม ตาแรกผมว่าผมโดนอีกแน่เลย ไอ้เหี้ย นี่ไง นี่ไง เอาคืน เอ้า อะไรอ่ะ ทุกคนผมทำอะไรอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ย ผมขอต้องใช้ มันไม่มีร่างเปลี่ยนอย่างด้วยอ่ะ นี่ นี่ อือหือ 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 สวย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  เป็นคอมโบนี่ว่ะ นี่ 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 โอเค โอเค แป๊บนึงขอชาร์จก่อน ไอ้ ไอ้ ชาร์จก่อน ชาร์จก่อน เออ นาน อ้าว ยังไม่ได้ใช้ถ้าไม่ตายเลยลูกพี่ ผมว่าจะกด อันนี้นะ แล้วก็ใช้ชาร์จไม่ตาย โอ้โห อะไรครับเนี่ย ยังไม่ได้ดูถ้าไม่ตายมันเลย ได้เอซะด้วย มาในเวลาแก้แค้น เอ้ยเอ้ย เนี่ยทุกคนมัน มัน มันเป็นอะไรวะ แบบมันตีไม่โดนเลย เออ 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 อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ อันนี้ นี่ แล้วก็ เออ เออ งั้นละ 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 ถูกต้องไงน้อง เออ นั่นละ นี่ นี่ <laughs> อันนี้เป็นคอมโบไปเลย เออ เอา จะกดผิด เฮ้ย ไอ้ เออ เออ อะไร อะไร อ่ะ อ่ะ climax time ดิ โอเค ได้เวลาปิดฉากครับ ถ้าไม่ตาย นี่ ได้ดูถ้าไม่ตายมันสักที เออ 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 ทำอะไรของมันวะเนี่ย อ๋อ เข็มขัดมันเป็นแบบ ทำเป็ด <laughs> โอ้ แค่นี้เลยถ้าไม่ตายเขาไม่ตายเลย โอเค เก็บ โอเค ชนะไปได้ครับ เก็บฮิบิกิไปได้หนึ่ง ไป S นะครับ โอ้ S ว่าใช้ถ้าไม่ตายแล้วหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ยังมีคาบุโตะอะไรคาบุโตะละแกน มาดูกัน เฮ้ย คาบุโตะเจอซาซอส สามดาว ซาซอสสามดาวอ่ะ มาดูนะครับ อ้าว โอ้โหมาเลยโดนเลยเอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ทำอะไรเลย อีห้า นี่อุ้ยเกาะแตกชิบหายแล้วกู นี่ไง ชาร์จก่อนไม่งั้นต้องเอา clock up อะ จะสู้มันไม่ได้ อ้าว <laughs> กู กูจะ clock up เป็น hyper ร่าง hyper เฉยเอาตกใจเนี่ย อ้าวอะไรอะไร เฮ้ยโอ๊ย เออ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  เฮ้ยเฮียซาซอสแม่งก็ อืมกูยิงแล้วแม่งแต่ปืนนี่แหละ โอ้ยไม่โดน นี่นี่มันไส้ถ้าไม่แต่ของฉัน โอเค ผมนึกว่าแบบนึกว่าจะเป็นร่าง clock up นะอุตส่าห์กดไปเปลี่ยนร่างเฉยกูกูงงเลย one two three Rider Kick โคตรเท่อะคาบุโตะ ตูมมาดูกันจะได้เอสหรือเปล่าเลือดผมน้อยมากเลยนะผมแบบเมื่อกี้อ่า ผมเหมือนคิดอะไรได้อะผมไปกด stop เปิดเปิดมาโอ้โห โอ้โหเป็นเป็นคนที่คุยไม่รู้เรื่องจริงๆไง เมื่อกี้จะพูดอะไรวะเออลืมอีกแล้วโอ้สมองโอเคได้เอจริงด้วยเลือดผมไม่ไม่ถึงหรือเปล่าน่าจะเป็นเลือดไม่ถึงมั้งโอเคขอแก้มือรอบสอง อะไรวะเนี่ยสองรอบแล้วเนี่ยตั้งแต่ไอ้นั่นละที่เราเล่นอ่ะ มันชื่อตัวอะไรคล้ายๆฮิบิกิอ่ะ เออก็ต้องเล่นสองรอบนี่มานี่ก็ต้องเล่นสองรอบเลย เดี๋ยวขอตั้งสติก่อน เพิ่งตื่นจากนอนด้วยเนี่ย เอาว่าวด้วยกู เฮ้ยขอแปลงร่างหน่อยมา Hyper Cast Off Hyper Form โคตรแรง นี่ จบเกมไปเลยแหละนี่ไง กูไม่ให้มึงตีสักเอะเลย เวลาตั้งสติได้ไงก็เก่งเหมือนกันนะเราเนี่ยเออไว้ชมตัวเองก็เป็น อะไรครับเนี่ย one two three Rider Kick Rider Kick แตก ตูมตูมพุ่มไม่เหลือไม่เหลือซาก แบบนี้ก็ไม่เหลือซากสิครับ โคตรเท่นี่ไงโอเคได้เอสจริงด้วยอุ้ยวิสาดอีกเหรอเอ่อ วิสาดเจอเบสแล้วกันไป มันมีแต่วิสาดแล้วนะเมื่อกี้เห็นทุกคนเห็นไหมมีแต่หน้าวิสาดทั้งนั้นเลยเราจะได้ดูวิสาดทั้งทั้งเรื่องมันเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไร วิสาดแบบทั้ง ทั้ง part เออทั้งคลิปอะไรเงี้ยเออ พูดไม่เคยถูกเลยจริงๆนะ เป็นที่อะไรของกูเนี่ย มาเออโอ้โหมาเลยโดนฟันเลยบ้า นี่ เออยิงให้โดนดิโหยิงไม่โดนเลย เออ ฟันมีดาบไม่ยอมฟันเอาเพื่อนโอ้โห ตบดิเอากันได้ ตบไม่โดนอีก มาขอแสงหน่อยเอ้ยไฟนี่มาเฮ้ย ไฟ อ้าว เฮ้ย เออขอจับทีนึง มาเออเออโคตรเท่ อ้าวกูทำอะไรของกูเนี่ย เฮ้ยนี่นี่เออ กูทำอะไรของกูเนี่ย ยิงโอ้โห <laughs> ยิงไปไหน ขนาดมันยืนนิ่งกูยังยิงไม่โดนเลย อะไรของกูเนี่ยโอ้โหดูดิ เฮ้ยกันสวย นี่ ตบโอ้โหแม่งกันได้อีกโอ้ย โอ้ยร่างคิงไอสัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูเจอร่างคิงไงโอ้โห โคตรแรง มา เฮ้อ เฮ้อ อ้าว เอากูเอาบ้างมา บวกกันหน่อยดิ มาร่างคิงกับวิสาท ซ้ายซ้าย บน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 มาดูกันว่าใครจะได้ครับวิสาทกับคิงครับไอ้เหี้ยกูแพ้คิงไอ้สัตว์เอ้ย กูโดนคิงอีกแล้ว ฟัน เออวิสาทกูไปแล้วหนึ่ง โอ้โหไอ้เหี้ยกูแพ้คิงอ้าววันนี้เป็นวันแรงกูกูเนี่ยโอ้โหให้ตายเถอะโอเคมาอันต่อไปนะครับเราจะได้เล่นอะไรดีเฮ้ยเบสเหรอ เบสอันนี้ด่านด่านเดิมนะครับด่านเดิม อันนี้ผมยังไม่ได้เอเลยเนี่ยเออแล้วก็เอ้ยตัวนี้เหรอโอ้ไม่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  อันนี้คืออะไรอะดอลองหาแบบตัวดีๆไม่เล่นดีกว่าวิสาดอีกแล้วไอสัตว์ เราจะมาลองเล่นแบบมาสค์ไรเดอร์ยุคแบบโชวะแล้วกันไม่ใช่สิเขาเรียกว่ายุคโชวะ เล่น วี สอง แล้วกัน อันนี้ วี สาม เหรอ วี สาม เจอ วี สอง ป่ะอเมซอนดีป่ะเอา วี สอง แล้วกันเห็นแบบ คอมเมนต์ผ่านๆหรือเปล่าให้ลองเล่น วี สอง แล้วป่ะนะเอาที่จำได้นะ ก็ผมแบบสลึมสลือนะเมื่อคืนที่เปิดอ่านเมนต์นะครับแบบตีสองมั้งที่ผมไปดู โท โทโทโทอีเวน วี สาม ครับ วี สอง วี สาม ครับ วี สอง เอส วี สาม มา เออ วี หนึ่ง จะเป็นแบบถุงเท้าขาวๆนะ วี สอง เป็นถุงเท้าแดงแต่หน้าตามันคล้ายๆกันอยู่ อ้าว เฮ้ยมันหลบ อ้าวมันรู้อ่ะไอ้เหี้ยสามรอบแล้วมันรู้อ่ะ เฮ้ย อุ้ยหมัดไฟว่ะเฮ้ย อุ้ยหมัดนี่ลองลอง นี่โคตรเท่ ฮึบ อ๋ออะไรของกูเนี่ย นี่ ขอจับทีหนึ่งให้น้องโอ้ยไม่ให้จับซะด้วย ไอ้หมัดไฟไปดิ นี่ชอบโคตรชอบอะท่าเนี่ย อ้าว อ้าวกูก็มีมา โอ้ย อ้าวเฮ้ยมันมีพวก ตัวอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ เออเออ มาร์นี่โคตรชอบอะท่าเนี้ย ไม่ ไรเดอร์พัน เออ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  เออไอ้เหี้ยโคตรสูสีอะ สูสีจริงๆเลย เฮ้ยเออเออเออ เออโอ้โหมาอีกแล้ว เฮ้ยโอ้ย เออ จบเกมแล้วกันเดี๋ยวสู้มันไม่ได้ นี่ไรเดอร์พัน โธ่ โอ้โหไรเดอร์คิง ตาย เรียบร้อย วี สาม ลาก่อน โอ้ดูท่าเลย เชด <laughs> เฮ้ยท่าแม่งได้ปะ โอเคเราผ่านไปแล้วหนึ่ง <laughs> สองหรือหนึ่งนี่แหละที่ไม่ต้องเล่นซ้ำนะครับโอเคยังได้เอสอยู่นะครับแต่แต่เลือดก็น้อยนะเลือดก็น้อยอยู่นะโอเคก็เหลือสองอันนะครับ <laughs> ก็ก็ต้องมาเล่นเอ่อวิสาเหมือนเดิมแล้วกัน ขอเป็นวิสาด่านนี้ก่อนนะครับด่านนั้นค่อยไปเก็บสองอันเลย โอเคไป เฮ้ยมาไรเดอร์แบ็กว่ะเฮ้ย Kamen Rider Black อันนี้มันจะเป็นอุ้ยเฮอริเคนมาเลยว่ะ คุณเนกโตโอ้โห กดผิดอีกแล้ว ขอโทษทุกคนที่ไม่ให้ได้ดู cutscene นะครับ เอออันนี้เปลี่ยนร่างได้นี่หว่าขอเป็นดินแล้วกัน กำแพงดินออกมา เออนั่นละ ฮึบมุดนั่นละโคตรเท่ เปลี่ยนเป็นไฟ นี่แสง น้ำกะ กัน น้ำ ดัดนี่ไงแล้วก็ฟัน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 โหโคตรเท่รัดนี่ โกงโคตรโกงเลย ขอเป็นไฟ มาถ้าไม่ตายแล้วครับไฟ โอ้โหเรียบร้อยปรบมือ โคตร perfect อะครับสุดยอด แม่ง perfect จริงๆครับปรบมือให้เลย ปรบมือให้ตัวเองเนี่ยไอ้ป้า อ่ะให้ดูฉากไปครับยาวๆไป เช็ดแค่ It's show time เรียบร้อยฮะโอเคก็ยังเก็บเอ็ดไปได้แบบสบายๆนะฮะ ต่อไป น่าจะเป็นสองตัวสุดท้ายแล้วนะฮะโอ้โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ขอเป็นอันเก่าแล้วกันขอเล่นอันเก่าไปก่อนเดี๋ยว part หน้ามาเจอกัน โอ้โหยังไม่นี่เลยเอาขอเล่นอันนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวร่างคิงค่อยไปต่อกรใหม่คิงอ่ะคิงน่าจะเป็น part สุดท้ายไปก่อน สู้ไม่ได้เลยปะ ที่น้องๆบอกให้อัพนะผมไม่ได้อัพไม่ได้อะไรเลยนะครับ คาลิชใช่ไหมคาลิชหรือโจ๊กเกอร์แล้วก็เบด นี่ตัวนี้โกงเหมือนกันมันแช่แข็งได้โอเค มา เบดมา ขอแช่แข็งหน่อยละการเอาแช่แข็งกดอะไรวะนี่ไงแช่แข็ง ฟัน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 นี่ไง แช่แข็ง <laughs> โคตรโกงอ่ะดูดิโอ้โหแม่งลุกขึ้นมาก็แช่แข็งดิเออแล้วก็ฟันต่อนี่ โอ้โหโคตรโกงอ่ะดูดิ เฮ้ยมันกันได้นี่ก็จบเพไปดิ จิ้มพิษไปดิลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมา ถ้าไม่แต่ของฉัน โอเคปล่อยจอยฮะ ห้าพันสี่พัน จิ้ม แบบถ้าไม่ตายแบบไม่ได้มีอะไรเลย แค่จิ้มแค่นี้นะครับแล้วก็ จ้วง <laughs> จ้วงแล้วก็แตกเออ ไม่มี ไม่มีอะไรเลย โอเค S อีกแล้วโอเคเราก็มาเก็บ S ด่านเดิมต่อนะครับน่าจะเป็นตัวสุดท้ายละ อ่านี่ไง เจอกับเบสล่างคิงนะครับสองดาวเองมันฟันกูโคตรแรงเออชนไมค์อีกแล้วได้เวลาแก้แค้นมารอบสองเบลด ถ้ามันเปลี่ยนร่างได้นะถ้าแบบ ถ้ามันเปลี่ยนร่างได้นะ ร่างคิงก็ไม่กลัวครับจะเล่นร่างวอเตอร์เล่นร่างวอเตอร์สู้ไปเลย <laughs> มา ไอ้ไอ้ เออ ไอ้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 อ่า มาสิ อ่ามาสิไหนร่างคิงอ่ะเอาออกมาเลยร่างคิงอ่ะ น้องร่างคิงอ่ะออกมาเลย มา พูดเล่นนะถ้าออกมากูก็ตายอีก <laughs> เฮ้ย เออเออกูก็มีเหมือนกันเอากูจะใช้มือนะเมื่อกี้นี่ใช้มือตบใช้มือตบ เอ้ยเอ้ย เอ้ยยิง ฮึบเออตบตบโอ้โห climax time พอดีเลย จบแล้วครับร่างคิงมึงไม่ต้องใช้กูขอใช้มึงขอละกัน โอเค ดูไปเรื่อยๆครับฉากไปเรื่อยๆเลยครับฉาก เลื่อนปะจะได้เร็วๆหน่อยเอออ่ะ เออเร็วๆหน่อยเออไป ไป <laughs> จะได้จะได้เร็วๆหน่อยมันช้าไป ตูมโอ้โหเรียบร้อยโอเคน่าจะเป็นตัวสุดท้ายของ part นี้แล้วครับอ่าไอช่วงตามคำขอนะครับที่น้องอยากให้ผมเล่นมาไรเดอร์อะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับเดี๋ยว อ่าช่วงตามคำขอเดี๋ยวผมจะเล่นให้แล้วครับทีละตัวทีละตัวไปเลยนะครับโอเคโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ